ช่วงนี้ลูกออกไข่เก่งมากเลยทุกคน อันนี้คืออันใหม่ล่าสุดแล้วเนี่ย อันนี้คือเพิ่งออกเมื่อเช้านี้เลยเนี่ย ไข่ยังนิ่มๆเลย นี่ เอาไม่นิ่มเลย เอออันนี้ อันนี้เพิ่งออกใหม่นะเนี่ยเพิ่งออกมาใหม่มาก แล้วก็อันนี้อันเมื่อวาน นี่ อันนี้อันเมื่อวาน อันนี้ก็อันใหม่นะ อันนี้อันเก่า อันนี้เริ่มเริ่มทยอยออกละ อันนี้ก็กำลังทยอยออกละ แล้วก็อันนี้คืออันแรกสุด อันแรกสุดนี้คือลุยออกหมดละ น้องกระจายออกหมดละ ตัวนี้น้องออกเก่งมากเลย อันนี้จะเป็นตัวสีเหลือง เพราะว่า ดูจากไข่กับตัวน้องละอยู่แถวนี้ น่าจะขึ้นมาวางไข่ ออกลูกเก่งมาก เลี้ยงมาได้สักสามสี่เดือนเอง ซื้อมาตัวละห้าบาท แต่เราต้องมีที่ให้เขาแปะไข่นะ เลี้ยงหอยแอปเปิล เออ น้องแบบออกไข่เก่งมาก อืมอืม ทำท่าจะขึ้นไปออกไข่แล้วนะ อืม เก่งมากเลยอ่ะ ขอบคุณที่รับชมนะครับ